สวัสดีครับ ปะกันแล้วครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวครับ ไปดูกันเลยทุกคน นี่ครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วครับ ดูครับ อือหือ กระดูกข้องัวเขาครับนี่โอ้ ต้มกระดูกไปก่อนเลย แล้วก็นี่ครับ ตามด้วยนี่ครับ เอ็นแก้วครับผม ใส่ไปเลย ต้มไว้เหมือนๆหน่อย นี่ นี่ครับ เอ็นแก้วกับกระดูก ละวันนี้เลยครับ สองชั่วโมง น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาจะได้ หวานหวานเหมาะเหมาะครับโอ้โหโอ้โหพอดู โอ้โหโถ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  ดู กระดูก เอ็นแก้ว เน้นเน้น นี่ครับทุกคน หากผักชีครับกระเทียมครับใส่ไปเลยแล้วก็นี่ครับ เครื่องก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกาเนี่ยครับ ซื้อมากาดมาตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็รออย่างเดียวครับ น้ำซุปนี่ใส่เกลือไปแล้วนะครับตะกี้เพื่อนๆดูให้ดูเอ็นแก้วของเขาครับ อือหือ ถ้าเปื่อยมานี่สุดยอด ของล้ำนะครับนี่เอ็นแก้วด้วยนะไข่มักพอครับ หวานเจี๊ยบน้ำซุป ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆแซงจกมีดมันเลยนี่ครับ เนื้อสดครับวันนี้มีแต่เนื้อสด ซอยไปเนื้อสดเอ็นแก้ว ซอยจีนบางๆนะโถมีดคมขนาดเพื่อนๆแน่ จีนงวงเขาครับงวก็ว่าควายมัว <laughs> ซอยต่อไปครับ ซอยจีนบางๆนะ <laughs> เอาบางนึกว่าเอาหนาครับ <laughs> เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสดครับนี่ลูกจิ้นลูกจิ้นกระสือเพิ่นมาครับนี่ซอยจีนไปก่อนตอนนี้ กินคนเดียวครับ ซอยติ่งใหญ่ๆนะครับเพื่อนเออ ทุกคน มักครับ ฝาเขียวๆนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ นี่ มันต้องใส่หนักครับผม แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ อันนี้นักน้อยหอมครับ พริกไทยครับ เป้าเปิดพัดลมพริกไทยปิ๋วเข้าตา แล้วก็ขยำครับผม อันนี้กินคนเดียวนะครับ ขออนุญาตใจมือครับบ่ได้แยะขายบ่ได้แยะอย่างเนาะ <laughs> บะมีมาม่านะครับ <laughs> บะดีมาม่า หมักไปเลยครับ อื้อหือ จิ้นแดงๆจะไว้ใจได้แก <laughs> หอมมาครับ นี่ เนื้อสดปุ่นอะโลปลายปุ่นอะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ครับ เนื้อสดของเขาครับ ทุกคนได้แล้ว มาทุกคนปรุงรสครับ อ๋อ <laughs> เหลือหมกแยครับ น้ำตาลกรวด อ่า น้ำปลาไป อืม ซอสปรุงรสแม็กกี้ครับ อืม ผงปรุงรสกายังมะฮู้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ จงแห้งสะเด็ดใส่ไปเลย <laughs> นี่ครับ ซอสหอยให้น้อยครับ ยี่ห้อก็ได้ครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ก้นครับ ก้นให้เข้ากัน โคเลโคเลกัน โคเลแปลว่าครับ ก้น <laughs> กระดูกครับ ไขข้อมันเนี่ย ดูสุดยอดเลยนี่นี่นี่ไขข้อมัน เนี่ยทุกคน อืม น้ำซุปมันไล่น้ำซุปมันไล่ ละไปนี่เลยครับทุกคน เนี่ย ซื้อบะโหมีอย่างอยู่ในนี่ห้องนะครับเนี่ยที่เขาซื้อมาเครื่องเทศสำเร็จนะครับ เดี๋ยวต้มแล้วเดี๋ยวผมไปขอเตะหอกันไข่หู <laughs> รออย่างเดียวเขียวลูกป้อ ทุกคนนี่ครับ แน่ พริกส้มเอาครับซอยพริกหนุ่มกับมะนาวครับเนี่ยคนเดียวครับเพื่อนๆดู นี่กากหมูเจียวครับอือหือกับกระเทียมเป็นไดเป็นได อืมผักคืนชายก็มีครับดูครับอือหือ อันนี้ซื้อเอานะครับย่ามจาง <laughs> ตั้งชายอืม นี่ครับมีทั้งถั่วดินทั้งพริกแดงครับ แน่ อันนี้เราจะไปใส่นักเด้อห่อนก้นวีวี <laughs> พริกครับผมเครื่องปรุงของเขาทุกคน นี่ครับ อยากกินพอก่อนครับ ถ้าอยากล้ำเดี๋ยวเปิดร้านครับ <laughs> เฮ้ย บ้าเฮ้ยหน่อลองพอก่อน มาทุกคน นี่ครับทุกคน ทีเด็ดบ้านเราครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านผมเส้นเปียกครับ แน่ จะใหญ่ก็บ่ใหญ่จะน้อยก็บ่น้อยครับ ของเส้นเปียกครับ แล้วก็เส้นเล็กครับผม แน่ แล้วก็มีบะหมี่ครับ แน่ เลือกเอาเลยครับ ชอบเส้นหยังครับ แน่ แต่ผมขอกินเส้นเล็กก่อนครับวันนี้ อืม ไปเดี๋ยวไปยักก๋วยเตี๋ยวครับ
ผักมันอยู่หลุมมัน
นี่ครับ เส้นเล็กน้องสาวครับปะตะตะจิ้มเต็มถ้วยพูดนะเก็บตังค์ในห้าสิบเด้อ <laughs> อันนี้ของทวดครับ ของทวดครับ แน่ ดูน่ากินก็เพื่อนๆ เดี๋ยวไปให้ทวดครับ นี่ครับของแม่ผมครับ บะหมี่แห้งครับผม แหนมีแห้ง มีแห้ง มีแห้ง พอนี่ เส้นอย่างนี้บะหมี่เนาะ บะหมี่แห้งครับเพื่อนๆนี่ เส้นแห้งมันต้องมีนี่ด้วยครับ นี่ ถั่วด้วยครับ ลงไปเลย ลงไปเลย นี่ครับ มา วันนี้ลวกเหมือนครับ แหมกำออก <laughs> เดี๋ยวแข็งมาได้กินนะ กินมาล้ำนะ มา ลวกแบบนี้ครับ ที่บ้านสะดวกแบบนี้ครับ มันจะสะดวกแบบนี้ มันมีจะอี <laughs> เนาะ เปิดมีด เปิดหม้อ เล่นมุก มุกเปิดมีดสองรอบละ <laughs> ดูครับ น้ำเดือด โอ้โห อันนี้ถ้าบะเปื่อยเดี๋ยวนี้ทำมาแรงวะครับ เอ็นแก้วนะ เป็นยัง เล่นเนื้อสดไปก่อนเลย นะ เอาหมวกสะดุ้งพอนะครับ เนื้อสดนี่ ผมชอบสดสดหวานหวาน อืม นี่ครับ พอละ เอาหมวกอีปอครับ นี่ สีสันสวยงาม เนื้อสดของเขาครับ มา นี่ลูกจิต เนื้อ ก้า <laughs> โอ้โห เนื้อ เนื้อหมูนี่ครับ แม่ต้มไปตะกี้ครับ น่าจะลูกจิ้นเนื้อนะครับ ใส่ไป ลูกจิ้นสี่หน่วย ดูครับ อือหือ ไป ไป ยอกกันเลย มาปรุงกันเลยเพื่อนๆ
เส้นเปียกได้กะ เส้นเปียกอะ
นะ
มีมีเนาะ
พริกแดงครับ คืนช่ายครับ อืม
นี่เห็นถ้วยกับเส้นมีก็ได้ เรียกอะไร
พริกส้มครับแน่ น่ากินก็ทุกคน ทีเด็ดครับทีเด็ด
นี่ยังหู
ย้ายแล้วย้ายกินแล้วนะ
นี่ครับจับชายกะอย่างไร ตั้งชายโอ้อู้ไปเลยจับชาย <laughs> นี่ หอมเจียวครับใส่นักๆครับเนี่ยคนเดียวมันต้องกลัว ใส่เข้าไป
ย้ายกินแล้วนะ
มักพริก มักเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไป
ลงมาครับ
มา น้ำปลา แล้วก็ พริกไทยครับ โอ้พัดลมปัดปิวไปปุ่นนะ <laughs> นี่เรียบร้อยครับก๋วยเตี๋ยวของเขาครับเพื่อนๆ
มันมีช่องมันอยู่ด้วยกัน
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวของเขาครับเพื่อนๆเนื้อสดแดงๆเลย ยังคือยังคือ ไปยอกกันเลย มาทุกคน กลก่อนกลก่อน ต น่ากินนะครับทุกคน เนี่ยคนเดียวครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนื้องัว ลูกจิ้นซื้อเปิ้น <laughs> เพราะว่าย่ำจาง <laughs> นี่ครับเส้น กลก่อนกลก่อน เป่ากันดอก นี่ เส้นเล็กครับวันนี้เล่นเส้นเล็กครับ เป่าให้หน่อย เนื้อสดของเขาครับทุกคน หวานเจี๊ยบ ล้ำแต่นะอ๋อดอก กะจะกินสองถ้วยแห้งหนึ่งถ้วยไถ่มาได้แล้วครับแห้งไถ่เป็นแมลงหมด <laughs> ลูกจิ้นครับ ล้ำแต่หนาเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับทุกคนตักกระดูกออกมาจากหม้อเรียบร้อยครับผมกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วครับเดี๋ยวอย่ามาเข้าดูกันครับ <laughs> ทีเด็ดเนี่ยครับหลังกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับจะได้ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับเพจครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับเมนูวันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้องัวครับแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับผม